อ๋อ
ตอนนี้คุ้งน้ำเป็นของเราเราต้องกรี๊ดกร๊าดให้ได้ดังที่สุด
ใช่ ถูกต้องนะฮะเป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่
จ้ะ
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเอาล่ะสาวๆจ๋า
จ้าตอนนี้พร้อมแล้วค่ะปรบมือและกรี๊ดกร๊าดให้อึกกระทึกค่ะต้อนรับไบร์ทวิน
เย้
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีครับเสียงอ๋อ
อันนี้เดี๋ยว ผมร้องคนเดียวกันนะครับ
ครับ
เพลงนี้มีชื่อว่าหัวใจไม่ใช่กระดาษครับคิดว่า น่าจะชอบ ถ้าเธอจะลบ คำว่ารักในใจ มันไม่ได้เหมือนลบกระดาษ ยิ่งจดด้วยใจ ยิ่งนานยิ่งจำคำนั้นมันยากที่จะลบที่เคยพูดไว้ จะรักฉันนานนาน นานเท่าไรจะรักไม่มีเบื่อ จนหมดทุกคำจนใส่หัวใจ เธอเคยสัญญาจำได้ไหม เขียนคำว่ารักใส่ใจของฉัน แต่วันนี้เธอนั้น ต้องการลบมัน ออกจากหัวใจจากฉัน ไป ลบมันไม่มีวันหายจางไป คำว่ารักคำนั้น ฝังลึกลงไป นี่มันหัวใจไม่ใช่ กระดาษ ช่วยกันร้องได้นะครับเพลงเก่ามากไม่แน่ใจว่าร้องได้หรือเปล่า เปลี่ยนใจได้ไหม ไม่อยากเสียเธอไป อยากให้เธอมองหน้าฉันก่อน อย่าบอกเลิกกัน อย่าจากฉันไป ไม่รักกันอีกต่อจากนี้ที่เคยพูดไว้ จะรักฉันนานๆนานเท่าไรเธอรักไม่มีเบื่อ จนหมดทุกคำ จนใส่หัวใจ ที่เคยสัญญาจำได้ไหม โอ้ เขียนคำว่ารักใส่ใจของฉัน แต่วันนี้เธอนั้น ต้องการลบมัน ออกจากหัวใจ จากฉัน ไป ลบมันไม่มีวันหายจางไป คำว่ารักคำนั้น ฝัง ลึกลงไป นี่มันหัวใจไม่ใช่ กระดาษ คำว่ารักคำนั้น ลบไม่ง่ายได้ นี่มันหัวใจไม่ใช่ กระดาษ ไม่ใช่ กระดาษ ไปฟังเสียงน้องผมเลยไปตามเสียงน้องผมต่อได้เลยครับ winmetawin ครับ ครับ
อืม
เพลงต่อไปนะฮะ เพลงอะไรล่ะ อ่า อ่า เพลงนี้เหมือนเดิม อาจไม่ค่อยได้ฟังกันเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ทำไม
ไม่ รู้
ตอนที่ฉันมองเธอไม่เหมือนที่เคยก็เธอนั้นดูไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอ วันนั้นชอบเธอแต่ไม่รู้กลายเป็นรักไปตอนไหน
เพลงที่ฉันเคยฟัง วันที่ฉันได้ยินไม่เหมือนที่เคย
ก็เธอนั้นดูไม่เหมือน หายไป
เลย
เมื่อทุกเพลงมันแต่งมาให้เธอ
เพลงมันแต่งมาให้เธอ เธอทำชีวิตฉัน
เธอทำชีวิตฉัน
เริ่มวุ่นวาย
วุ่นวายแต่พอไม่มีเธอก็คิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันนั้นร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันนั้นยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วก็เพราะว่าฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว
พอไม่มีเธอคิดถึง
Forever I want you เคียงข้างนานเท่าไรคู่เธอ
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉัน
ตัวฉัน ไม่มีเธอนั้นเป็นยังไง
ไง
ลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินที่เธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่กัน
เรา
ช่วยกันร้องได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เธอคงเหมือนทำนอง
ที่ฉันเขียนทุกคำและร้อง
เป็นเพลง ทำให้คอร์ดเดิมๆนั้นเพราะกว่าเก่าก็เพราะเธอเอง
แต่ฉันอยากขอฟังมันเรื่อยไป
เธอ
จะทำชีวิตฉันให้มันเริ่มวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอคิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนานเท่าไรคู่เธอพร้อมกัน
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉัน
ไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินแต่เธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร
เรายังคู่กัน
วันนี้ขอบคุณมากๆนะขอบคุณทุกคน ที่มาวันนี้ทุกคนสวยมากๆเลยครับ
ไปก็หล่อมากค่ะ
วันนี้เป็นบรรยากาศอีกวันหนึ่งที่ดีมากๆเลยครับ
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไร
ก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินแต่เธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร
เรายังคู่กัน Still together.
ขอบคุณครับ
โอ้โห โคตรโรแมนติกเลยอ่ะทุกคน ผู้ชายสองคนนะฮะถ้าบรรยากาศที่ดูเหมือนน่าอบอุ่นมากอบอุ่นไหม รู้สึกตัวเองอบอุ่นไหมเหมือนเป็นผู้ชาย